วัสดีครับ เราอยู่กับช่องครอบครัวพุทธเกษตรHomdin Channel เนาะวันนี้เราจะพาท่านไปมาชมสวนของคุณพ่อพา ซึ่งเป็น พ่อของอาจารย์ย่านะครับ อยู่ บ้านสะเน่พ่องอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งเป็น หมู่บ้านที่ต้องเดินทางเข้ามาลึกพอสมควรจากอำเภอสังขละบุรีประมาณ 11-12 กิโลนะครับ การเดินทางก็อาจจะลาดชันหน่อย ต้องใช้โฟร์วีลกว่าจะมาถึงเราจะพาท่านมาชมทุเรียน ท้องถิ่นหรือว่าทุเรียนพื้นบ้านนะครับ ที่มีต้นใหญ่พอสมควรตอนนี้ออกดอกแล้ว ก็ถือว่าใครเคยกินรสชาติชมได้กิน แล้วก็คงจะติดใจเห็นไหมครับ ดอกมันครับดอกทุเรียนครับ นี่ดอกทุเรียนก็จะ ให้ชมถือว่าเป็นทุเรียนที่ เป็นทุเรียนท้องถิ่นที่ออกลูกแล้วก็ ลูกไม่ใหญ่มากแต่ลูกก็ เท่ากับลูกมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยนะประมาณนี้ครับ ก็อร่อยรสชาติเป็นอร่อย ในรอบบริเวณข้างบ้านก็จะมีการปลูก แบบเศรษฐกิจพอเพียงมีต้นหมาก ต้น มังคุดโดยเฉพาะต้นทุเรียนนี่ครับก็จะมีกำลังเติบโตส่วนหนึ่งต้นหมากสูงต่างงานสวยงามมาก หมากก็เยอะนะครับลูกหมาก ก็เยอะมากซึ่งเป็น สวนเศรษฐกิจพอเพียง อีกส่วนหนึ่งในโซนนี้จะนิยมปลูกไม้ผสมผสานโดยเฉพาะ ไม้ที่เราเห็นคือเอกลักษณ์ที่นี่ ก็ต้นหมากแล้วก็ต้นทุเรียนเนี่ยนะครับทุเรียนท้องถิ่นทุเรียน บ้านๆนะครับ ต้นสูงใหญ่ที่นะครับก็เป็นต้นทุเรียน ช่วงนี้กำลังออกดอกนะครับกำลังออกดอกกำลัง ออกดอกอยู่ยังไม่ได้เป็นลูกเลยเก็บบรรยากาศใน ยามเช้าๆมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนาะ กับ สวนคุณพ่อพา ที่ตั้งอยู่บ้าน สะเน่พ่องหรือสะเน่พ่องนะครับอำเภอสังขละบุรีกาญจนบุรีเนาะที่มีวิถีชีวิตของการพึ่งตนเองเศรษฐกิจพึ่งตัวเองนะครับ เลยได้ ขออนุญาตจากอาจารย์ย่าว่า จะขอนำเสนอ เศรษฐกิจพอเพียงเรื่องนำเสนอเรื่องต้นไม้ต้นทุเรียนหน่อย ท่านก็อนุญาตให้ ดูว่าต้นทุเรียนที่นี่ก็คือ จะมีต้นในหมู่บ้านนี้เห็นท่านว่า 2-3 คนโอบนะครับ ต้นใหญ่ต้นสูงมากครับ เป็นทุเรียนท้องถิ่นต้องเวลา จัดกินหรือต้องรอให้ลูกสุกหล่นมาจากต้นอย่างเดียวเพราะต้นมันสูงมากครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้ไปดูไปชมนะครับ เลย เก็บบรรยากาศมาฝากคร่าวๆดูก่อนว่าในสวนของ คุณพ่อพามีอะไรบ้างนอกจากทุเรียนมีต้นหมากมีต้นมังคุดแล้วก็ ยังมีต้นไม้ที่หลากหลายนะครับ หลากหลายไปด้วยธรรมชาตินะครับ เรา จะพาทุกท่าน มาชมต่อมาดูต่อกันนะครับนิดหนึ่งครับ ขอเวลาสักครู่นะครับ นี่มาดูต้นทุเรียน ที่ต้นใหญ่ก็ถือว่าต้นนี้ปลูกได้น่าจะ 20 ปีได้ละมั้ง อุดมสมบูรณ์ ถ้าลูกสุกก็คงจะรอให้หล่น นี่แหละ นี่แหละครับ ได้เก็บบรรยากาศต้นทุเรียน ที่สวนคุณพ่อพามาฝากทุกท่านได้รับชมนะครับ ต้นทุเรียนนะครับ แล้วก็ต้นหมากต้นมะพร้าวสวยงามครับธรรมชาติ ที่อุดมสมบูรณ์
ซื้อมาสองใบ
ครับ ครับสำหรับ คลิปชมต้นทุเรียนท้องถิ่น ช่วงนี้ให้ที่ชมต้นก่อนนะครับเพราะลูกยังไม่ออก ก็ยังออกดอกและส่วนหนึ่งก็ให้ท่านมารับชมกันเนาะ ก็พอสมควรแก่เวลาแล้ว สำหรับคลิปนำเสนอต้นทุเรียนท้องถิ่นนะ บ้านสะเน่พ่องของคุณพ่อพาเนาะพอสมควรแก่เวลา ก็ขอ ยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดขออภัยณ โอกาสนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องพุทธเกษตรHomdin Channel นั่นเองด้วยนะครับสำหรับการ พาชมสวนของคุณพ่อพาบ้านสะเน่พ่องอำเภอสังขบุรีกาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับปุนปูน